บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่แจงด้วยครับ เพื่อนๆมาที่นาบุญโมเดลโคกหนองนาของอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูว่าที่เนี่ยเรามีอะไรบ้างหลากหลายมากเลยครับ เป็นที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
นี่ไงสะพานมันเริ่มจะนั่นแล้ว
อันนี้ครับ ตรงนี้ก็ ปล่อยปลานะพี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
เป็นปลากินพืชค่ะ
ครับ
จะลงในแพดูปลาก่อนไหม
น้ำก่อน ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ใช่
เพราะว่าตรงนี้เราจะเลี้ยงปลาค่ะ
อ่าฮะ นี่นะครับ รู้ไหมว่าบ่อเนี้ยเพื่อนๆพี่แจงอ่ะเขาปล่อยปลาไว้หลักชนิดเลยนะมีทั้งปลากินพืชแล้วก็พวกกลุ่มพวกปลานิลปลาตะเพียนแล้วก็ยังมีพวกปลาบึกด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวรุ่นนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
รุ่นนี้ อ๋อรุ่นนี้เป็น
ข้างในก็จะเป็นสีทองค่ะ
อันที่เนี่ย ปลูกตะไคร้เนี่ยเป็นลักษณะของตะไคร้อินทรีย์ที่ส่วนของพี่
พี่แจง
แจงเนี่ยทำส่งพวกโรงงานด้วยนะโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆไคร้อินทรีย์ของส่วนพี่แจง
อ่า
ส่งพวกโรงงานอุตสาหกรรมหลายๆที่เลยนะครับมีนู่นสุดลูกหูลูกตารอบแปลงเลยครับ สงสัยเหมือนกันมันคือต้นอะไรตอนนี้รู้แล้วมันคือต้นบุกครับนี่ครับส่วนพี่แจงนอกจากพืชอื่นๆแล้วก็มีพันธุ์ปลามีพวกหลากหลายแล้วเนี่ยยังปลูกมะพร้าวด้วยนะเนี่ย
หนึ่งเพื่อปลูกเป็นข้าวได้
พี่ไม่ทำแพกระเฉดเลย
กระเฉดเหรอ
ใช่
ก็น่า
กระเฉด
ไอเดียดี
สนเอง
เพื่อนๆที่เห็นเนี่ยคือแปลงทำนาข้าวอินทรีย์ซึ่งเดี๋ยวเราไปวันหลังเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าพี่เขาเอาไปทำเป็นอะไรเป็นข้าวกล้องงอกเกิดจากวัตถุดิบตรงนี้แหละ ไปแล้วฝนตก ดูครับกว้างๆเดี๋ยววันหน้าเราจะมาในช่วงแบบ ยามเช้าเลยเนาะที่ฝนไม่ตกแล้วเราจะมาหาปลากินที่สวนพี่เขากัน
ในพื้นที่โคกหนองนาของพี่แจงนะครับ มีการจัดการที่หลากหลาย สามารถสร้างอาหารที่ยั่งยืน แล้วก็รายได้ที่มั่นคงนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปปรับเป็นรูปแบบของตัวเองที่ชอบ แล้วก็สร้างอาชีพให้กับตัวเอง แล้วก็เป็นแหล่งอาหารได้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณนาบุญโมเดล โคกหนองนาอำเภอล่องกวางจังหวัดแพร่ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ